จะพามาซ่อมมิกเซอร์นะเพื่อนๆลูกค้าแจ้งอาการมาว่าไฟไม่เข้า นะ ฝั่งนี้เราขันน็อตออกแล้วนะ เหลือฝั่งนี้ มาดูกันนะครับว่าอะไรจะเสีย ขันน็อตออกเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ มาดูกันว่าเป็นอะไร เป็นอะไรยังไง ตัวนี้เขาใช้ ไอ้ ไฟที่เข้าไปจ่ายไปเลี้ยงใช้เป็นไฟห้าโวลต์นะเพื่อนๆนะ มันเป็นแจ็คไทซี นี่นี่ห้าโวลต์นะเพื่อนๆนะนี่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  นี่ นี่เห็นไหม ไทซีก็คือเป็นแจ็คที่ชาร์จโทรศัพท์ของรุ่นใหม่ๆนะเขาเรียกไทซีนะ ถ้าเป็นทรงนี้เขาเรียกไทซีหัวมันมนอย่างนี้นะ นี่ ถ้าเป็นแบบมินิรุ่นเก่ามันจะเป็นหัวเหลี่ยมๆมาตรงๆแล้วก็โค้งเป็นหัวตรงนี้เป็น เป็นเดือยสองเดือยอันนี้ไทซี มันเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆ เขาบอกว่าไฟมันไม่เข้านะ เออเออมันเข้าเข้าออกออกนะเพื่อนเห็นไหมนี่ นี่โอ้น่าจะหลวมนะเพื่อนนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เวลาเราขยับเนี่ยติดบ้างดับบ้างเนี่ยเอามาดูกัน ข้างในเป็นอะไรหลวมแน่ๆ คงต้องแกะ น็อตขันน็อตออกนะเพื่อนนะถ้าถอดลูกบิดออกนะนี่ ดูแนวทางแล้วเนี่ยถึงจะซ่อมได้ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างในนี่เห็นไหม น่าจะหลวมนะตัวนี้เนี่ย ผมต้องถอดน็อตตัวนี้ตัวนี้แล้วก็น็อตขัน แจ็คโฟน ออก แล้วก็ถอดลูกบิดออกนะถึงจะซ่อมได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆพอเราถอดลูกบิดถอดน็อตออกหมดแล้วนะเพื่อนๆมาดูข้างในกันนะ ดูข้างในกันนะครับ ดูกันนะเพื่อนๆ ตรงนี้คือแจ็คที่มันหลวมนะ สรุปว่าคงหลวมอยู่ขาแจ็คนี้นะเพื่อนๆนี่ มองก็แทบจะไม่เห็นแล้วนะนี่ นี่เล็กไหมนี่ โอ้จะบัดกียังไงล่ะพี่น้องเลย ดูหัวแรง ปลายหัวแรงกับ กับงาน ตอนแรกว่าจะใช้แจ็ค ตัวนี้นะเพื่อนๆเนี่ย แจ็ค ดี ซี ตัวผู้ตัวเมียแบบโบราณนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้คือแจ็ค Type C เนี่ยมัน มันไม่ได้มีแต่ไฟห้าโวลต์นะเพื่อนๆนะ พอเราพอเราถอด แจ็คตัวนี้ออกมาตอนตอนตอนที่มันหลุดนะ เรา เรามาวัดดู นี่ เรามาวัดดูอย่างเงี้ย มันจะมีไฟ ไฟห้าโวลต์ก็มีนะเรามาวัดตรงขั้วเนี่ยที่เรามา เสียบกันไว้เนี่ยตอนที่เราวัดดูแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไปเสียบกับไอ้เต้าเสียบของ ปลั๊กไฟที่มีอะแดปเตอร์ขึ้นมาเนี่ย เราวัดตรงขั้วมันไม่ใช่มีแต่ห้าโวลต์อย่างเดียวจะมีสามโวลต์มีอะไรด้วยนะ เราก็เลย หาวิธีเอาตัวนี้บัดกรีใส่คืนตอนแรกนึกว่าจะดัดแปลงแบบแบบที่เคยทำแบบนี้ไม่ได้นะ มันมีไฟ สามโวลต์ด้วยนะที่วัดอ่ะ ก็เลยใช้ ปลายหัวแรงเนี่ยเล็กๆอย่างนี้นะเพื่อนเนี่ยบัดกรีตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วนะ ใส่เข้าไปแล้วมาดูดูมันมันมันจะติดไหม มันจะติดไหมมาดูนะเพื่อนๆ บัดกรียากนะมันเล็กมาก เล็ก เล็กกว่าปลายเข็มอีก ถ้ามันติดก็โอเคนะเพื่อนนะเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ เรา จะทดสอบ ว่ามันติดหรือไม่ ชึบอ้าวติดนะเพื่อนๆติดนะเนี่ยนะเห็นไหมนั่นไงนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปแล้วทดสอบนะเพื่อนๆโอ้มันขึ้นบลูทูธเลย ใส่เข้าไปแล้วนะเพื่อนขันน็อตสองตัวแล้ว ขันน็อต หรือออกมายังไงประกอบเข้าไปอย่างนั้นนะเพื่อนนะขันเข้าไป ถือเสียว่ามาเล่าสู่กันฟังมาดู วิธีการซ่อมนะเพื่อนๆนะ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากมันยากตรงที่มันเล็กนี่นะไอ้ตรงไอ้ตรงที่ แจ็คไทซีเนี่ย มันเล็กมากมันก็เลยทำยากนะ ขันน็อตเข้าไปแล้วก็ใส่ลูกบิดธรรมดานี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ลูกบิดก่อนนะ เราเราจะทดสอบด้วยกันสัญญาณมาต่อรอแล้วนะ แต่ยังไม่เปิด power เอาน็อตเข้าไปนะเพื่อนๆนะ อ้าว เสียบไฟแล้ว อยู่ในท่า จะพร้อมแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเสียบไมค์ทดสอบดูนะ ถ้าจบก็จบเลย เสียบไมค์ดูสิ จะโอเคไหม โอ้มาแล้วนะเพื่อนๆนะ เทส ทดสอบโลหนึ่งสองโอเค ปิดงาน